สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ทุกๆท่านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็วันที่ 28 นะคะ วันอังคารที่ 28 มกราคม อยู่ข้างห้อง แม่ใหญ่ใหม่เลาะเบิงผลงานมื้อวานนี่มันเหี่ยวนี่ ซื่นแล้วมื้อนี้ซื่นแล้วให้น้ำเบิดคืนนะคะ ให้น้ำเบิดคืนนี่ เบิง อันจุดไฟใกล้เพิ่นมันมารวบ เหลือต้นเดียวก็สิตายลืมให้น้ำโอ้ย อันนี้ อันหยังมาเจาะเนาะนี่นกติ เปิดไว้หน่อยหนึ่งโอ้โอ้โอ้มีแนวมาเจาะ โอ้ กินได้แล้ว นี่ค่ะ โดนจิกโดนจิก เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้มัดต่อ เอาไว้ห่อต่อนะคะ เลาะเบิงผลผลิต อันที่เฮาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง หดสีดด้วงไป เป็นจังไดนะคะ เลาะเบิงก่อน มันมีห้อยต่อบ่ มีห้อยใหม่บ่ ด้วงเข้าต้นค่ะ มันตายบ่อันฉีดยาเมื่อวาน เรามาเช็คด้วงกันค่ะอันนี้ละไล่แรงก็คือด้วงนี่ล่ะ โอ้ขุย นี่ขุยไหมอะค่ะทุกคน นี่ อันตรายสุดกระด้วงนี่ล่ะ เมื่อวานนี่เอายาใส่อยู่ นี่รูนี้ค่ะทุกคน ข้างเทิงนี่แม่นบ่น้อ เสาะบ่นอ หยอดหลอดบ่น้อพี่น้อง อันนี้กิมจูค่ะ เดี๋ยวสิได้อัน เอากรรไกรมาตัดอันต้นบักกะทัน ต้นพุทราค่ะ ต้นพุทราป่าเด้ มันเกิดเอง มีผักหวานอยู่ต้นหนึ่ง เหลืออยู่ต้นหนึ่ง โอ้ R2E2 ค่ะ ต้นมะม่วง ออกดอกแล้ว R2E2 นะคะ อันบักลำไยนี่คือสิบ่ได้กินดอกมันงามใบโพด R2E2 มันถึงแดดโอ้คุณได้กินอยู่ R2E2 มะม่วง สะเดากำลังเป็นยอดอยู่ข้างเทิงเฮ็ดจั่งใดจั่งอีเก็บได้พุ่นเมื่อวานลองขึ้นอยู่มีมดส้มค่ะพี่น้อง ข้างบนนู้นได้กินแล้วนั่นน่ะทำยังไงถึงจะขึ้นได้ เดี๋ยวออกไปเบิ่งกลางนาค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอัน เดี๋ยว อันนี้กระท้อนกระท้อนยังไม่เป็นช่อ แต่ต้นมันก็เจอแดดอยู่เด้น่าสิได้กินอยู่ดอก อันนี้อะโวคาโดค่ะอะโวคาโด ต้องหาไม้มาค้ำมามัดเด้นี่ หลังบ้านบ่ย่างล่ะ เดี๋ยวเราไปที่ทุ่งนาต่อค่ะ โอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ไปเปิดน้ำปั๊มใส่บักทุเรียนแล้วก็อีไปเลาะหดน้ำบักม่วงค่ะ แนวกลาง ช่องแถวกลางแล้วก็สิเลาะรอบๆรอบๆขอบสระว่าสิมีแนวอุ๊อันนี้ของข่อยคือ อากาศเย็นอยู่เด้พี่น้อง บ้านข่อย16องศา17องศาเนี่ยล่ะมาฮอดทุ่งนาทุ่งนาแล้วผู้สาวก็เคลียร์อยู่บ้านล่ะทำงานทำสวนไปจ้ะแม่ใหญ่ใหม่หลังเกษียณชีวิตหลังเกษียณเนาะไปเก็บสปริงเกอร์แล้วก็เอาสายยางมาก็สิไปเลาะสีดเพราะว่าสายมันบ่ถึงแหมกำลังปั๊มใส่บักทุเรียนก็จักสิรอดบ่รอดหรอกบักทุเรียนก็ได้เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาพักเมื่อยหน่อยหนึ่งไปยกแรกแล้วค่ะ ไปยกแรกก็หดนั่นตัดหญ้าฟันนั่นฟันนี่เบิ่งมือข่อยดำด้านแตกดำปี้ๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้พาออกกำลังกายค่ะ ไปบัดนี้เฮาไปย่างเลาะข้างล่างไปหดน้ำบักม่วงเพื่อมันได้กิน ลมดีดี เย็นสบาย อากาศบรรยากาศ ฟินๆ หลังเกษียณ อาวุธครบมือ ทั้งมีด ทั้งพร้า ทั้งเลื่อย กรรไกรตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวเรา อันนี้เพชรน้ำผึ้ง เดี๋ยวสิมาพรวนค่ะ พรวนแล้วหดน้ำ ปรนนิบัติไว้กินค่ะ เพชรน้ำผึ้ง มันอยู่ใกล้เรา ใกล้น้ำ ให้มันออก เป็นไผ่บงหวานค่ะ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง กินสดได้หวานๆ ค่ะ นี่หดใส่ต้นสนค่ะ เอาสายยางมาจากบ้านมาต่อ อันนี้มะม่วงเบา มะม่วงเบา อันนี้แรด แรด มะม่วงมันไหม มะม่วงมัน เป็นแรดมัน มันมีเพลี้ย ว่าสิเด็ดใบที่มันเป็นเพลี้ยออก โอ้ เดี๋ยวเอายามาฉีดค่ะพี่น้อง เอาน้ำส้มสายชูมาฉีดใส่ นี่ค่ะ ต่อสายยางมานี่ อันนี้บักม่วง หงไข่เธอค่ะ ย้อนว่าเจ้าของนามสกุลขึ้นต้นด้วยหง ก็เลยเอาหงไข่เธอมาปลูก มะม่วงก็หงไข่เธอ อันบักฝรั่งเอาไว้กินกับฝรั่งหงเป๋าซือจั่งซี้แหมค่ะ นี่ล่ะ ย้อนเพิ่นนามสกุลหง เพิ่นมักหงหลาย